ตะไคร้เนี่ยมันมีความอวบน้ำ มันมีความอวบ มีความแบบว่า น้ำเยอะ และมันก็จะใช้เวลาในการ อบไมโครเวฟนาน อันนี้ เอาไปตากแดดได้พักหนึ่ง แดดมันก็หมดแล้ว แล้วเอามา เข้าไมโครเวฟ แต่ ใช้เวลานานกว่า รอบที่แล้วอีกรอบหนึ่งเนี่ยประมาณ ห้านาทีแล้วกลับด้านอีกห้านาที กว่ามันจะได้แบบนี้ ใช้เวลานานพอสมควรค่ะ ใช้เวลานานมาก กระเพราแห้งไม่นานขนาดนี้ แต่ตะไคร้เนี่ยใช้เวลาพอสมควร เดี๋ยวรอดูตอนที่เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่แต่ว่าต้องมีอุปกรณ์ช่วยเนี่ย ช่วยเป่าคลายความร้อน นี่เลยเสร็จแล้วค่ะ ตะไคร้ สามสิบบาท ได้ขนาดนี้ แต่ว่าอาจจะเอามาอีกสักนิดนึง น่าจะพอแล้วเพราะใช้คนเดียว นี่เลย อันนี้ก็ต้องไป ผึ่งให้มันแห้งสนิทแล้วก็จะเอา ซีลเก็บไว้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ